นี่คือกระต่ายชื่ออะไรดีนะคะ ทักทายทักทายจิ้มจิ้มจิ้ม
ผักบุ้งมาลูก เออ กินอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย
วิกิน
ไอ้บ้า
ว้า ว
อ้าว
กินผักบุ้งด้วย
ไปแล้วอ่ะ
ดมจีแม่ ดมจีแม่
เอาดิ
มันจะมุดเข้ารูเดิม
ดูดู ตอนนี้นะคะ น้องอะไรดีกำลังจะมุดกลับรูเก่าที่เคยมา
ออกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้น
พรุ่งนี้มีอะไรอะการแข่งขันจรวดนะ
เอ้ยมุด
ที่ไหน <coughs>
คิดอะไรกันนี่กูบันเนี่ยคะ
จิ้มจิ จิ้มจิไอ้หนี
ก็ตัวเมียนะลูกนะ
แค่ชื่อมันก็โอแล้ว บอกเลยว่าเลี้ยงหลานให้เลี้ยงเหมือนเป็นทอม ตอนนี้นะคะซารีน่าก็กำลังจิ้มจิ จีกระต่าย
ปากมันเฮ้ยมันกินไปนิดนึงแล้วอ่ะ กินเถอะมา มา มาอยู่นี่แหละ
ป้อน
จับละ
ป้อน
มันต้องยัดละ เห็นไหมก็กินเหมือนกันนี่เราอะ อ่ะ
ไว้ พื้นพื้นอาหารพื้นบ้าน
ผักบุ้งนะคะ
ใส่สร้อยให้
กิน ยังไม่มีอะไรลงถึงท้องเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยแกะนมตาหมีให้
เคยเห็นยาแพรกที่มันเป็นหงอนไก่ปะเขาที่ออกมาตีกันอะ
อืม อืม
เมื่อก่อนหนูชอบมาเล่นมากเลย
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเด้อเด้อเด้อ กิน
จับตบแม่งเลย
อย่ามาดื้อนะ
โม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 
มึงพังพ่อมึงกูก็จะตายอยู่ละอะกิน
มันคงถึงเวลา ที่เราต้องจากกัน
ทำไมหนูไม่กินละลูก
สิ้นสุดความสัมพันธ์
เบื่อแล้วเหรออะ
ไม่รักใครแค่นี
กินข้าวกินด้ิ
คันหู
มันคงเป็นวินาที
อย่า
สุด ที่ ตอนนี้ค่ะเราก็ทำ
อุ้ย อุ้ย อ่ะ
ปล่อยมันเถอะ เผื่อไปขี้ไปเยี่ยวปวดตด
จริงลง
ถอยไปไป
จะมุดเข้าจีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ19มีความพยายามสูงมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วมันก็ไปค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม นี่คือความจังไรของแม่มันนะ
ว้าย มันยกตูดให้ด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ย ยกตูดด้วย
นี่นี่นี่
อะไรจิ ก็กินอีกแล้วนะ
มันลงเว้ย มานี่
อ่ะนั่งดีๆแม่จะ
จะเข้ารูเดิมตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จิอยู่ไหนนะคะ อะไรดีอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่ะยกตูดสิลูกยกตูดอ่ะยกตูดเหมือนตะกี้ เดี๋ยวสิ
คิดอะไรกับของกูปะเนี่ยฮะ
<laughs> นี่คือกระต่ายนะคะท่านผู้ชมอย่าคิดว่ามันเป็นหนูแฮมสเตอร์
โอ๊ย กินปะ
น่าจับมันแนะนำตัวดีสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
แม่
สวัสดีครับ
ฉันชื่อสวัสดี
อะไรดี
เออฉันชื่ออะไรดี
<laughs> ชื่อสวัสดี
ลืมชื่อลูก
สวัสดีด้วยสิยกมือสวัสดีเร็วๆ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรดีค่ะหนูชื่ออะไรดีค่ะ
หนูเป็นกระต่าย
เรียกง่ายๆว่าอีเฉิม หนูชื่อ
<laughs> หนูเป็นกระต่ายไม่ใช่แฮมสเตอร์
กระต่ายนะคะกระต่ายกระต่ายกระต่ายแกล้งให้มันดิ้นเฉยๆนี่แหละ
ว้าว ว้าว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 
กลัวกลัวกลัว <laughs> ทำไงดีอะ อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปไม่เอาฝั่งโน้น ฝั่งโน้น
แรดจริงๆ
มันต้องคิดอะไรกับกูแน่เลยมึงเชื่อกูไหม
เอาปะ เฮ้ยมันชอบกินไอ้นี่มากกว่า
มันได้ใช้ฟันมัน
เอาแล้วไหมล่ะ
หมั่นเคี้ยวอะดิ
เออว่า เดี๋ยวแม่แทะให้แล้วกันอ่ะ นี่ อันนี้
แดกเข้าไป เหลืองมาก
ซื้อมาหลายอย่างเลยนะโดนตบนะ เปลืองตังค์เยอะแล้วนะวันนี้
มันเขินมันเขิน
เขินกล้อง
เอาเลย
นั่นทำมันมองกล้องตาก็ไม่มีอยู่แล้ว
กินสิอ่ะนี่นี่หยุด
จะมุดเข้าจี้อย่างเดียวเลยอะ เหมือนชีจะชอบกินจี้มาก อู้ อู้ กัดเล่นเฉยๆหรอกแก ทดสอบฟัน
ว่ามันต้องชอบกินเหล้าปั้นแน่เลย อย่างว่างจะซื้อ เหล้าขาวมาให้มันชิมมันเดินสีทั่วห้องนะ
กระต่ายเนี่ยนะกินเหล้าขาว
จับกอกได้
แมวบ้านอุ้ยอะโถหน้าเมาเมาวะ เอาลอดยอดประจำเลยเบียร์
บ้า
สักพักลาบ
มันต้องบังคับหรือเปล่า กินยังต้องบังคับเลยขี้นี่ต้องทำให้ไหมเนี่ย ต้องเบ่งให้ไหม ดังกึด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 เลยอะ มันไม่กินเข้าไปหรอกมันแค่แทะ
ทดสอบฟัน
หนูอยากกินนมใช่ไหมล่ะ